นี่ครับปลารวมปลาโจ้นะเพื่อนครับผม นี่ครับ โจหันหลังหันข้างให้อันนั้น
ตัวป่ะ ตัวนั้นรุ่นนะ โดด
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชม ทีมงานเกตซ่าพาลุยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแต่แล้วก็ไปดูกันไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ FC ทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เป็นวันหยุดครับเราก็จะออกหมายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะออกไปทาง เคไร่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราขับรถไปก่อนดีนะยันพวกนายันนะโจ้นะครับไปรออยู่ที่หมายแล้วนะครับผม นี่ครับก็ว่างเว้นจากการทำงานเหมือนเดิมนะครับผมงานหยุดออกกะมาเมื่อเช้าครับออกหาเลาะยิงปลากันนะครับผม จะได้ตัวหรือได้ช็อตเด็ดๆให้นะเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ไปนะครับขับรถไปก่อนเนี่ยดูให้ดูทางนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับผม ไปติดตามรับชมกันครับว่า วันนี้จะเจออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าวันนี้นะครับ ได้ช็อต ตัวแบบเซลฟี่นะครับตัวใหญ่เดี๋ยวผมเอากิโลด้วยเดี๋ยวจะ ให้ทายน้ำหนักปลากันนะครับผม เราจะแจกเสื้อตัวนึงนะครับผมเดี๋ยวรอดูรอรับชมครับว่าคลิปนี้จะเจอตัวหรือเปล่าถ้าเจอก็จะแจกนะครับจะให้ทายรางวัลกันถ้าไม่เจอก็ ต้องรอคลิปหน้านะครับผม แจกแน่นอนครับต้องรอหน่อยนะครับผมตอนช่วงนี้ก็ไม่มีหมายเด็ดๆเลยหรือถ้าใค
อีก 800 เมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข 3111
รมีหมายเด็ดก็แนะนำมันเข้ามาได้นะครับผมไปครับเดี๋ยวไปเจอที่หมายครับผมครับทุกคน เราก็มาถึงหมายที่เรียบร้อยแล้วครับผมเอาของก็พวกระยันระเผือกอยู่ข้างในนะครับผม วันนี้ก็มากับ คำคอปืนสูตรกันครับผม นี่เลยครับผม แทดเลย นี่ครับโจ้ เพื่อนครับผม ยันยังไง ไปครับอุ้มหน่อย โอ้ย โอ้โห โลกจังหู แล้วโจ้สับลูกปลาเลยมา ลูกปลาช่อน โอ้โหให้มัน เผือกตกต้นไม้เหรอ เท่าไหร่แล้วยาย อุ้ยดูทาง ล็อกจัด ยางสูงจัดเลย ใช่ครับผมแคปปิ้งกลางป่า <laughs> เรือดำๆนะ ที่เห็นแดงๆเงี้ยแต่น้ำมันใสเนี่ย ครับเรา ขึ้นต้นไม้ได้แล้วครับผม <coughs> ไปขึ้นต้นไม้ได้เป็นชั่วโมง มีต้นไม้มันน้อยครับ ขึ้นตัวขึ้นดีอะ ปลาขึ้นไก่ไม่เห็นตัวด้วย ไม่โดนวะ อะไรวะ ไม่โดน อะไรวะ เต็มหัวเลยนะ ย้ายไม้อะ เข็ด หาเก็บไปเลย ไอ้แนบ เอาผมดูทางดิ โอ้ย ทางอะไรครับเนี่ย โอ้ยท่วมหัวไอ้ เจอกันที่หมายนู้นครับผมมาทุกคนพอมาถึงหมาย ใหม่แล้ว รอลุ้นนะมีตัวหรือเปล่า เมื่อกี้เปล่าตัวผมยิงเมื่อกี้เปล่า
ฮะ
ตัวผมยิงเมื่อกี้เปล่า
ใช่เลยครับ เห็นถากหัวไปหน่อยนะพี่
แน่แน่ ได้เรื่องครับ
สบายใจ
รอดแห้วไปแล้วครับสุดยอด
เดี๋ยวผมขอนั่งสูบบุหรี่
มาครับทุกคนตั้งแต่ตอนเริ่มตอนเช้าแล้วที่ผมเปิดคลิปนะครับว่า
เหรอ
วันนี้
ก็ใช่ไง
จะแจกเสื้อนะครับจะแจกเสื้อ แต่ว่าวันนี้ผม
โอ้กระสงใหญ่ว่ะ
ไม่ได้ตัวเลยยิงไป 2-3 ทีนะครับผม
เนี่ยนับ
วันนี้จะมีที่มีได้ก็มี2 คนเนี่ยครับ
เฮ้ย
ดูหน้าหน่อยดูหน้ามือปืนหน่อย
ฮ่าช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 า
ครับมันจะมีนายโจ้ กับน้าเผือก2 คนนะครับผม
พูดถึงเรื่องแค่
ตอนรับสมาชิกใหม่ครับผม
เล็กใหญ่นับหนึ่งนะครับผม
น้าหนุ่ม มาครับเดี๋ยวเราจะให้เลือกนายโจ้เลือกปลาเลย2 ตัวปลาช่อนตัวหนึ่งกระส่งตัวหนึ่ง
นะดูแค่ดูไซส์ก็รู้นะหำผมใหญ่
ตัวไหนก็ได้เดี๋ยวช่าง
ให้ดูปลารวมนะเมื่อกี้
เอาปลาช่อนตัวหนึ่ง
นี่ปลารวมตัวไหนใหญ่สุดเลยเอาตัวใหญ่สุดเลย
นี่ครับปลารวมปลาโจ้กับน้าเผือกนะครับผม นี่ครับ โจ้หันหลังหันข้างให้อันนั้นปลาให้เขาเห็นชัดๆหน่อย นี่ครับปลาช่อนเอาปลาช่อนก่อนปลาช่อนก่อน
โดนแบนนะบุหรี่ออกคลิป โดนแบนนะ ผมก็ว่าอยู่
ให้ทายครับปลาช่อนว่าปลาช่อนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับปลาช่อนจะแจกเสื้อ1 ตัวนะครับผม ปลาช่อนแจกเสื้อ1 ตัวนะครับผมตัวนี้นะครับผม อันนี้ครับปลากระสง ปลากระสงตัวนี้แจกลูกดอก2 ดอกนะครับหัวพอก2 ดอกนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงวันไหนนะครับผม หลังจากลงคลิปไป4 วัน แล้วผมจะมาทำคลิปว่าใครทายถูกนะครับผม ใครทายได้ใกล้เคียงสุดนะครับปลาช่อนแจกเสื้อ1 ตัวนะครับผม แล้วก็ปลากระสงแจกลูกดอก2 ดอกนะครับไม่เสียค่าจะส่งเลยผมส่งให้ฟรีครับทุกท่านสำหรับทุกท่านนะครับผม
นะครับอย่างนี้คุณน้อย
นักอนุรักษ์มา
ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมช่างปลาเก็บไว้นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับทีมงานเกตซ่าพาตะลุย อย่าลืมเข้ามาทายปลากันเยอะนะครับผม ไปก่อนนะครับผมปลาสวัสดีครับ
อ้าว ขวดเบียร์ใครทำไมฟองฟอน
ของผมไม่รับ
ไปครับครับบรรยากาศต่อเลย
สวัสดีครับผม
นี่ ไปครับผมบาย